บทที่106ทำได้ดี กู้หลานในชุดเครื่องแบบนายทหารเดินมาด้วยท่าทางองอาจ ใบหน้าคมเข้มเปื้อนรอยยิ้มแฝงไปด้วยเลสไน ยิ่งทำให้เขาเหมือนพวกอันธพาลที่จ้องจะคอยหาเรื่องผู้คนตามท้องถนน ซีหยุนจือเห็นเขาแล้วก็ไม่อยากจะเสวนาด้วยจึงแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วจูงมือปู้ฐานเดินต่อไป คาดไม่ถึงว่ากู้หลานจะวิ่งตามมาอย่างรวดเร็วแล้วขวางหน้าซีหยุนจือกับปู้ฐานไว้ จากนั้นเขาก็ประสานมือแสดงความเคารพปู้ฐานก่อนจะพูดว่า คารวะท่านแม่ทัพคารวะปู้ฮูหยิน ปู้ฐานรู้สึกได้ว่ามือของซีหยุนจือเกาะแขนเขาแน่นกว่าเดิม สีหน้านางแดงก่ำด้วยความโมโห ส่วนคนที่มาขวางทางอย่างกู้หลานก็มองสำรวจทั่วตัวนางอย่างเปิดเผย ปู้ฐานขมวดคิ้วแล้วสูดลมหายใจลึกดึงตัวซีหยุนจือให้ไปหลบอยู่ด้านหลังก่อนจะพูดขึ้นว่า หัวหน้ากู้มีธุระอะไรหรือ กู้หลานเห็นปู้ฐานตั้งใจยืนบังสายตาของเขาที่กำลังจับจ้องซีหยุนจือ ก็ลูบปลายจมูกของตนแก้เก้อแล้วพูดว่า อ๋อคืออย่างนี้ขอรับ เย็นนี้จะมีงานเลี้ยงที่ตึกซื่อไห่ และจะเชิญขุนนางทั้งหมดมาร่วมงานไม่ทราบว่าท่านแม่ทัพปู้พอจะมีเวลาไปร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยหรือไม่ขอรับ ปูฐานตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไม่มีเวลาหรอกเมื่อคืนข้าไม่ได้กลับบ้าน เมียข้าคิดถึงข้าจะแย่คืนนี้ข้าต้องปลอบนางคงจะไปร่วมงานเลี้ยงไม่ได้ ซีหยุนจือที่ยืนหลบอยู่หลังปู้ฐานสีหน้ายิ่งแดงมากขึ้นสามีของนางพูดเรื่องอะไรกันบอกว่าเมียคิดถึงจะแย่คืนนี้ต้องปลอบใจประโยคกำกวมอย่างนี้เขากลับพูดด้วยน้ำเสียงดังให้คนได้ยินกันทั่วทั่วช่างน่าอายเหลือเกิน แต่คำพูดของปู้ฐานกลับไม่มีผลกับกู้หลานเลยแม้แต่น้อย อีกฝ่ายแค่ทำหน้าตึงพอผ่านไปครู่หนึ่งก็เข้าใจความหมายของปู้ฐาน เขาจึงประสานมือคารวะแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก ซีหยุนจือมองตามหลังอีกฝ่ายเป็นอีกครั้งที่นางชื่นชมในปฏิภาณและไหวพริบของสามี วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับผู้ชายที่ชอบพูดจาแทะโลมผู้หญิงก็คือการพูดตอบกลับอย่างไม่ต้องอายฟ้าดิน แล้ววันนี้สามีของนางก็ทำได้ดีมาก เมื่อกลับมาถึงบ้านซีหยุนจือก็ตักน้ำแกงเห็ดหูหนูขาวมาให้ปู้ฐาน ขณะกำลังนั่งกินน้ำแกงนางก็เล่าเรื่องกู้หลานมาที่ร้านให้เขาฟัง ปู้ฐานชะงักมือที่กำลังตักน้ำแกงในถ้วยหันไปมองซีหยุนจือแล้วถามว่า เรื่องตั้งแต่เมื่อไร ซีหยุนจือกัดริมฝีปากร่างพลางตอบว่า เมื่อวานนี้เองเจ้าค่ะข้าตั้งใจจะเล่าให้ท่านฟังตั้งแต่เมื่อคืนแต่ท่านไม่ได้กลับบ้าน เขาตักน้ำแกงเข้าปากในดวงตาแฉแววครุ่นคิดอยู่คู่หนึ่ง ก่อนจะหันมายิ้มอย่างอ่อนโยนให้ภรรยาพลางปลอบว่า เจ้าวางใจเถิดข้าจะสั่งคนประกบเขา ไม่ให้เขาเข้าไปรังควานเจ้าที่ร้านได้อีก ซีหยุนจือพยักหน้าอย่างว่าง่าย พลันนึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้ อ้อจริงสิเจ้าคะ วันนี้ฮองเฮาเรียกข้าเข้าเฝ้าเรื่องที่ฮ่องเต้จะเลือกสนม สีหน้าของปู้ฐานบ่งบอกว่าเขารู้เรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว ดูเหมือนจะจัดขึ้นในเดือน8และจะจัดคัดเลือกอีกครั้งในฤดูร้อน พวกขุนนางกำลังเตรียมหาสตรีเข้ารับการคัดเลือกในครั้งนี้ ฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาฮองเตองค์ก่อนก็เพิ่งจะเลือกพระสนมไปทำไมขุนนางพวกนั้นจึงมีผู้หญิงที่พร้อมจะถวายตัวให้ฮ่องเต้ได้มากมายเพียงนี้หรอเจ้าคะ ซีหยุนจือถามด้วยความสงสัย เขาอดขำไม่ได้กับคำกล่าวของภรรยาจึงตอบนางว่า สมองเจ้าวันๆคิดเรื่องอะไรกัน เขาตั้งใจเว้นจังหวะครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ได้ข่าวว่าผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายจะส่งสาวงามเข้าคัดเลือกด้วยเช่นกัน เห็นว่าเป็นน้องสาวของฮูหยิน เจ้าพอจะเดาออกหรือไม่ว่าเป็นใคร น้องสาวของซีหยุนเจิงอย่างนั้นหรือ ซีหยุนจือคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดด้วยความตกใจ ซีหยุนถง ตระกูลสียังเหลือถงเอ๋อคนเดียวที่ยังไม่ได้แต่งงาน นางเป็นลูกสาวของอาสะใภ้สามใช่นางหรือไม่เจ้าคะ หากสิ่งที่นางคาดเดาไว้เป็นความจริงนั่นก็หมายความว่าตระกูลสีมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับมาเชิดหน้าชูตาให้ได้อีกครั้ง จนถึงขั้นยอมส่งถงเอ๋อเข้าวังหลวง ปูฐานได้แต่ส่ายหน้าแล้วบอกกับภรรยาว่าอย่าได้คิดมากไปเลยไม่ว่าอย่างไรนางต้องได้รู้แน่ๆกลางเดือน7พระชายายู่ให้กำเนิดบุตรสาวตั้งชื่อว่าหนิงซิวและฮ่องเต้พระราชทานนามให้ว่า องค์หญิงทังหนิง ได้รับการลงบันทึกให้เป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ เนื่องจากซีหยุนจือดำรงตำแหน่งเกอหมิงฮูหยินขั้นหนึ่งของเมืองหลวงจึงได้รับคำเชิญหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้ไปเยี่ยมพระชายายู่และองค์หญิงน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่นางไม่อาจปฏิเสธได้ จำต้องเดินทางไปเยี่ยมพระชายายู่พร้อมกับฮูหยินคนอื่นๆตำหนักองค์ชายยู่อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองเป็นตำหนักที่ค่อนข้างเก่าและทรุดโทรม ตั้งแต่องค์รัชทายาทถูกปลดลงจากตำแหน่ง ก็ไม่มีเงินมากพอที่จะสร้างตำหนักให้งดงาม หรูหราเหมือนตำหนักเดิมที่เคยอยู่ ทำได้เพียงซื้อบ้านของสามัญชนเพื่ออยู่อาศัย แม้ว่าจะมีพื้นที่และบริเวณกว้างขวางทว่าภายในก็สภาพเสื่อมโทรมเต็มทีและบังเอิญว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในสมบัติที่ซีหยุนจือครอบครอง ซีหยุนจือแต่งกายด้วยชุดประจำตำแหน่งเดินอย่างสง่างามตามนางกำนัลของตำหนักโดยมีบรรดาฮูหยินห้อมล้อมตรงไปยังห้องนอนของพระชายายู่ที่ใช้อยู่ไฟหลังคลอด หลังจากที่นางกำนัลเข้ามารายงานว่ามีคนมาเยี่ยมพระชายายู่ก็รีบหวีผมให้เรียบร้อยแล้วนั่งอย่างสงบเสงี่ยมอยู่บนเตียงทันทีที่เห็นฮูหยินทั้งหลายเดินเข้ามาในห้องนางก็ยิ้มต้อนรับและทำความเคารพ ทว่าเมื่อปะทะกับสายตาของซีหยุนจือที่กำลังมองมา พระชายายู่ก็แสดงสีหน้าบึ้งตึงให้เห็นแวบหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นยิ้มแล้วพูดกับซีหยุนจือว่า ลำบากฮูหยินต้องมาเยี่ยมข้าถึงที่นี่ ซีหยุนจือนั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ข้างเตียง ฮูหยินที่เดินมาพร้อมกันรีบเข้ามาช่วยจัดกระโปรงของนางให้เข้าที่ก่อนที่หญิงสาวจะส่งยิ้มกลับไปและบอกว่า หม่อมฉันอยากมาแสดงความยินดีกับพระชายายู่ที่ให้ประสูติการองค์หญิงน้อยไม่รู้ว่าหม่อมฉันจะขออุ้มองค์หญิงสักหน่อยได้ไหมเพคะ เมื่อพระชายายู่ได้ยินซีหยุนจือพูดถึงบุตรสาวของตน สีหน้าก็เปลี่ยนไป นางฝืนยิ้มให้แล้วกล่าวว่า อ้อแม่นมพาองค์หญิงไปให้นมหากครูหญิงอยากเจอนางข้าจะสั่งให้คนไปอุ้มมา พระชายยู่ไม่รอให้ซีหยุนจือได้ตอบก็ตะโกนบอกนางกำนัลให้ไปอุ้มองค์หญิงเข้ามา นางกำนัลรับคำสั่งแล้วเดินออกไป ซีหยุนจือรีบเอ่ยปฏิเสธ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเพคะถ้าองค์หญิงเสวยอยู่หม่อมฉันก็ไม่ขอรบกวน พระชายายู่ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนแต่กลับทำให้ซีหยุนจือรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งหัวใจ ไม่รบกวนหรอกแค่กินนมอีกสักครู่ค่อยกลับไปกินต่อก็ได้แต่จะให้อูหยินรออุ้มนางไม่ได้เด็ดขาด ซีหยุนจือคิดไม่ถึงว่าโลกใบนี้ยังจะมีมารดาที่กล้าใช้ลูกที่ยังเล็ก มาเป็นเครื่องมือในการสานสัมพันธ์เพื่อเข้าสังคมและประจบประแจงให้ตัวเองได้หน้าโดยไม่สนใจว่าลูกจะได้รับอันตรายหรือไม่ จากนั้นไม่นานนางกำนัลก็อุ้มองค์หญิงที่กำลังร้องไห้จ้าเข้ามาในห้อง แล้วส่งให้กับพระชายายู่แต่นางกลับโบกมือปัดอย่างแรงจากนั้นก็ชี้ไปทางซีหยุนจือ ส่งองค์หญิงไปให้เก้อหมิงฮูหยินอุ้ม หากเก้อหมิงฮูหยินเมตตาและโปรดปรานนางขึ้นมาก็คงเป็นบุญวาสนาของนางแล้ว นางกำนันส่งทารกน้อยให้ซีหยุนจือ ฮูหยินคนอื่นๆที่มาด้วยกัน ก็พากันเข้ามาดูองค์หญิงตัวน้อยด้วยความเอ็นดู ทว่าทารกน้อยเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด ดูเหมือนเมื่อครู่คงยังกินไม่อิ่ม แต่ต้องถูกดึงตัวออกมาจากแม่นมเสียก่อน เมื่อซีหยุนจือเห็นองค์หญิงน้อยเอาแต่ร้องไห้ จนน่าสงสาร ก็อดไม่ได้ที่จะแตะนิ้วลงบนริมฝีปากเล็กๆ เด็กน้อยเหมือนจะรู้สึกได้ จึงค่อยๆเงียบเสียง พยายามดูดนิ้วของซีหยุนจืออย่างตั้งใจ ลิ้นสีชมพูเล็กๆ แลบออกมา พยายามขยับปากขึ้นลงเหมือนกำลังดูดนม ซีหยุนจือหยิบจี้ทอง กำไลข้อมือสองวง และกำไลข้อเท้าสองวงออกจากอกเสื้อ แล้วซุกไว้ในผ้าอ้อมขององค์หญิง ก่อนจะส่งทารกน้อย คืนให้กับนางกำนัลพร้อมบอกว่า รีบพาองค์หญิงกลับไปเถิด องค์หญิงคงทรงหิวมากแล้ว นางกำนัลหันไปมองพระชายายู่ เมื่อได้รับอนุญาต จึงเดินเข้าไปรับองค์หญิงแล้วอุ้มกลับไป ซีหยุนจือสนทนากับพระชายายู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะขอตัวลากลับ พระชายายู่อ้างว่ากำลังอยู่ไฟ จึงไม่สามารถเดินไปส่งได้ และขอกล่าวอภัยซีหยุนจือกับบรรดาฮูหยินที่มา ซีหยุนจือโบกมือพร้อมกับตอบว่าไม่เป็นไร ทว่าเมื่อเดินออกมาจากห้อง ก็ได้ยินเสียงนางกำนัลตะโกนขึ้น พระชายาจิ้งเสด็จ บรรดาฮูหยินที่กำลังจะเดินออกจากตำหนัก พอได้ยินประโยคนี้ ทุกคนก็หลบเข้าข้างทาง ซีหยุนจือเองก็ยืนหลบด้วยเช่นกัน ครู่หนึ่งก็เห็นหญิงสาวที่มีผ้าปิดบังใบหน้า และเดินขากระเพกเข้ามาด้านใน เมื่ออีกฝ่ายเห็นว่ามีคนอยู่เต็มตำหนักก็นิ่งอึ้ง จากนั้นก็จ้องมาที่ซีหยุนจือ ปูฮูหยินเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายขึ้นมาก่อน คารวะพระชายาจิ้ง โดยตำแหน่งหน้าที่ของซีหยุนจือในตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องทำความเคารพ หรือคุกเข่าให้พระชายาอีกต่อไป นางจึงทำเพียงพูดทักทายเท่านั้น จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ